สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสลงพื้นที่กับท่านสุธรรม แสงประทุมครับ ประธาน ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็เลยจะถือโอกาสสัมภาษณ์ท่านในประเด็นความวิตกกังวล เกี่ยวกับเรื่องของกกต.และเรื่องอื่นที่ท่านสุธรรมอยากจะสื่อสารกับประชาชน ทั่วประเทศครับ ครับ สวัสดีครับคุณสุธรรมครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ คุณชีพธรรมครับ
ครับผม
ก็ สถานการณ์บ้านเมืองในยามนี้นะครับ ผมว่าทุกพรรคการเมืองก็ลง ไปแข่งขัน โดยการทั้งประกาศนโยบายประกาศแนวคิด หรือประกาศความพร้อมของตัวเองในทุกพื้นที่
ครับผม
ผมเองก็ในฐานะเป็นกลไกหนึ่งของพรรคเพื่อไทย และก็ลงระบบบัญชีรายชื่อ ก็ได้ไปช่วย สนับสนุนเติมเต็มผู้สมัคร ในหลายที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปกับท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ซึ่งเข้ามาเติมเต็ม ภาคเหนือตอนล่าง นะครับ ก็ได้รับการตอบรับดีมากครับ แต่ ผมมีความมีความกังวลใจต่อกลไก หรือองค์กรซึ่งรับผิดชอบในการเลือกตั้งครั้งนี้คือกกต.ซึ่งควรจะเป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็ง ทุ่มเทแรงกายสติปัญญา และทรัพยากรทั้งหมด เพื่อให้ประชาชนสามารถสะท้อนความต้องการ ผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้ให้มีประสิทธิภาพที่สุด แต่ปรากฏว่ากกต.ก็บ่นอุบอิบตลอดมาว่าหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อม งบประมาณไม่พอ เทคโนโลยีไม่ให้ มีการเรียกร้องจะให้ประกาศผลการเลือกตั้งผ่านออนไลน์ก็ขลุกขลัก แต่ปรากฏว่าในขณะนี้ช่วงสงกรานต์ กกต.ทุกท่าน ได้เดินทางใช้งบอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ ไปดูงานต่างประเทศ ซึ่งผมถือว่าเป็นการผิดกาลเทศะ ที่จริงแล้วควรจะอยู่ในพื้นที่เพื่อจะดูแลไม่ให้การเลือกตั้ง ออกนอกลู่นอกทาง และมีการดำเนินการ ให้ทุกอย่างออกมาบริสุทธิ์ยุติธรรม ตามความคาดหวังของประชาชน แต่ว่ากกต.กลับไม่นำพา ต่อความรู้สึกนึกคิดของประชาชน
ครับ
ผมคิดว่าเป็นการทำลายขวัญกำลังใจและอ้างว่า ต่างประเทศเป็นคนจัดเชิญมา ที่จริงกกต.ต้องเหนือกว่า กลไกหรือกระทรวงต่างประเทศ เราต้องกำกับคนพวกนี้เพราะประชาชนวันนี้คาดหวังกกต.ว่าเป็นกลไกหลัก ที่จะทำเรื่องการเลือกตั้งอย่างเดียว นะครับ ผมคิดว่าอยากให้พี่น้องประชาชนได้ติดตาม แล้วเป็นไปได้ผมว่าไว้ใจยากควรจะเข้าร่วมในการตรวจสอบ นะครับการลงคะแนนก็ดีนับคะแนนก็ดีหรือกระบวนการในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างใกล้ชิดนะครับผมตั้งข้อสังเกตตรงนี้
คุณอาสุธรรมคิดว่าเราจะมีนโยบาย เอาผิดกกตยังไงครับอย่างที่ไปดูงานต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
ก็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 ผมก็ฝากให้ พี่น้องประชาชนได้ติดตาม และกลไกในการตรวจสอบ ทางจริยธรรม ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่เนี่ยก็น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับช่องทางต่างๆนะผมคิดว่าภาคประชาชนที่ห่วงใยเรื่องนี้ น่าจะได้ดำเนินการต่อ
ครับ
นะครับ
รบกวนเรียนถามคุณอาสุธรรมอีกเรื่องครับเรื่องของข้อกังวลของคุณอาเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้งบประมาณแผ่นดินช่วงรอยต่อของรัฐบาลประยุทธ์ครับ
ครับก็ขณะนี้เนี่ยมีผู้ร้องเรียนมา บอกงบประมาณแผ่นดินซึ่งเหลือน้อยมากอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แทนที่จะรอให้รัฐบาลใหม่ ได้เข้ามาบริหารจัดการให้ตรงกับแนวทางของประเทศ แต่ทราบว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น ในบางส่วนของกองทัพเรือ ก็คือ เอ่อ การจัดหา เรือตรวจการใกล้ฝั่ง นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีทั้งหมดแปดลำ หกลำแรกนี่คือตเก้าเก้าหนึ่งถึงตเก้าเก้าหก ซึ่งได้จัดสร้าง เรือไว้เรียบร้อยแล้วแต่ต้องหาปืนกล นะครับประจำเรือและเครื่องควบคุมการยิง ปรากฏว่าผู้ใหญ่ในกองทัพ ในรัฐบาลนี้เข้ามาแทรกแซง ทำให้กระบวนการจัดหา ขลุกขลักและยังฟ้องร้องกันอยู่ไปมา ทำให้งบประมาณซึ่งมีน้อยอยู่แล้วเนี่ยใช้แบบไม่มีประสิทธิภาพและฉุกละหุกอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การจัดหา เครื่องมือ หรือเครื่องยิงประจำเรืออีกสองลำคือต่อเก้าเก้าเจ็ดและเก้าเก้าแปดเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีคำสั่งจากผู้ใหญ่ ให้ จัดหาเครื่องมือซึ่งกองทัพเรือคิดว่าจะไม่มีประสิทธิภาพเหมือนกับย้อมแมว เอา ปืน และก็เครื่องมือประกอบการยิงจากสเปนเข้ามา ซึ่งเป็นการเอื้ออำนวย ให้กับ ลูกหลานของผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพบางคน นะครับแล้วขณะนี้ก็ทำมาหากินโดยตั้งบริษัทจอจานขึ้นมา และเขาเกรงว่าจะมีการย้อมแมวเกิดขึ้น เหมือนกับไปซื้อ จี ที สองร้อย และทำให้ผู้ที่เอาไปใช้เนี่ย ไม่มีความปลอดภัยไม่มีประสิทธิภาพ นะครับได้ข่าวว่ามีการเอื้ออำนวยให้พรรคบางพรรค ที่ส่งผู้สมัครบางคนลงเลือกตั้งในพรรครัฐบาลที่รักษาการอยู่ด้วย